สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้สาวอุ้มมาอยู่ซุ้มเขียวนะคะ แต่ว่าบ่ได้อยู่นี่หรอกค่ะ เพราะว่าบ่มีพื้นที่เนาะค่ะพื้นที่ข้างในก็ ฝนตกน้ำค่ะ ก็เลยไปไว้บ้านพี่เลิศรักค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ สาวอุ้ม นี่นะคะย่า ย่าก็เริ่มแจกไว้แล้ว สาวอุ้มบุญได้สองกองเด้อค่ะ สองกองกับเมย์เอาไปฝากเมย์น้ำ วันนี้ก็ห้าสิบเชือกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสาวอุ้มนะคะ สวัสดี ต้องขอโทษนะคะ พอดีเน็ตหลุดค่ะ เมื่อกี้เน็ตหลุดนะคะ นี่สาวอุ้มเรานะคะ โอ้ เอฟ ซี มาแตาใสหลายแต่คุณ มาแตาบ้านทลาดตี <laughs> มาจากบ้านทลาดนะคะโซนนั้น <laughs> เฮ้ย สาวมีตัง นี่นะคะ น้องอุ้มบุญ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สิบสี่ท่านนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ เมื่อกี้เน็ตหลุดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอาทิตย์ มันนี้อยู่บ้านพี่เลิศรักค่ะ พอดีเอาออกมาจากบ้านพี่บัวนะคะ เพราะว่าพื้นที่กะแคบเนาะค่ะเพิ่นว่าทะเลเพิ่นว่าเพิ่นสิว่างหญ้า พูดก็เลยเอาออกมาค่ะ สวัสดีชาวช้างบ้านท่าลาดนะคะจากคุณแม่วังทอง คุณแม่วังทอง สวัสดีชาวช้างบ้านท่าลาดค่ะ <laughs> มารับหญ้า ฝนตกแห้งบ่อยู่บ้านเฮา ตกแห้งอยู่ติ บ้านท่าลาดก็เป็นบ้านเกิดแม่ค่ายนะคะ แต่ว่าแม่ค่ายก็เอา แม่ฟ้าใสมาอยู่ศูนย์เนาะค่ะ ก็เลย บ่ได้อยู่บ้านท่าลาดค่ะ มื้อนี้พ่อบ่อยู่ค่ะพ่อเอารถ เอา เอารถไปซ่อมเนาะค่ะเมื่อวานแล้วพอดีสร้างเพิ่นให้เอาอะไรไปให้ ฝาถ่ายก็เลยพอบ่อยู่ ทานข้าวหรือยัง โอ้ส่วนแม่ค่ายบ่ค่อยหิวค่ะ สวัสดีค่ะคุณช้างสวัสดีนะคะสวัสดี เอฟ ซี สามสิบสามท่านค่ะ สาวอุ่มที่เลิศรักค่ะ คาดว่าจักหน่วยฝนก็สิมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง แดดก็ ออกออกบดบดอยู่ สงสัยจะอิ่มนะคะกล้วย สงสัยอิ่มกล้วยค่ะสาวอุ้ม สวัสดีค่ะป้าปูสวัสดีครอบครัวหันษาสวัสดีค่ะ วันนี้ มาซุ้มเขียวนะคะสาวอุ้มวันนี้ นี่คุณนาย ไปใส่ละตัง ถอยเลยถอยเลย <laughs> คุณนายจะไปทำความสะอาดให้ แม่นิคูนะคะ เล่นเล่นดิน หนาเปื้อนมืด เอาโบกโบกก่อนเร็วโบกโบกกินน้ำบ่ ฮะกินน้ำบ่ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กิน เปิดน้ำให้ก่อนนะคะแป๊บหนึ่งถึงบ่น้องน้ำ สายยาง น้ำถึงบ่นี่อ้น เดี๋ยวให้สาวอุ้มก่อนนะคะ กินบ่น้อง อากาศเย็นกับบ่ใครกินปานใดดอกค่ะอากาศ ถึงบ่ ไปบ่ฮอด บ่ฮอดบ่ฮอด <laughs> หาครูมาใส่ ไม่ถึงนะคะ มีถังบ่ เอ้า ไม่ถึงค่ะน้ำไม่ถึง เดี๋ยวต้องหาถังมาลองให้กิน ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ สาวอุ้มสู้ๆมาหา ทำงาน หาย่าไปฝากแม่ ใช่ค่ะ อ๋อแม่ค่ายขับรถไป บ้านท่าลาดประมาณกี่กิโลสามสิบนี่แหละค่ะประมาณสามสิบ สามสิบกิโลนี่แหละค่ะระยะทาง สวัสดีแม่แม่สี่สิบท่านนะคะ ช่วงนี้ก็พักเที่ยงค่ะพักเที่ยง เดี๋ยว เดี๋ยวให้แม่เสร็จไลฟ์ก่อน เดี๋ยวแม่สิ ไปเอาถังมาให้กินน้ำดอกละถาแป๊บนึงก่อน ป้าปูเมื่อเช้าแต่งตัวสวยมาโรงเรียนโดนฝน <laughs> ฝนตกค่ะมื้อเช้านี้ อีกจักหน่อยก็คาดว่าสิมาอีกอยู่ค่ะ อากาศครึ้ม เดี๋ยวจะพาไปดู น้อง น้องเพิ่มนะคะ ชายเพิ่ม ช่วงนี้ก็กำลังพักอยู่ค่ะพัก ค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ค่ายระวังเป็นไข้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ช่วงนี้ก็ ฝนตกทุกมือเลยค่ะ ช่วงนี้ จะพาไปดูชายเพิ่ม เอ้า โอ้ย พี่บัว <laughs> นี่ชายเพิ่ม สวัสดีค่ะ นี่ชายเพิ่ม โอ้ย คุณนาย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็น เห็นตังบ่นั่น เห็นตังบ่นี่ตัง ฮ่องกงก็กำลังตกหนักเลยค่ะ
เห็นแต่อุ้มบุญมานำเห็นแต่อุ้มบุญมานำเบิ่งเอ้าบ่ได้ขี่รถทัวร์
อีหยัง โอ้พวกเราพวกเจ้าล่มมองนั้นนะ โอ้ข้างๆนั่นที่คอยท่วงไปน้อยเดียวน่ะนะเจ้าก็ล่มเลย
เห็นเจ้าพญายน่ะมานำเบิ่งตัว บ่ได้เป็นหยังก็ว่าบ่ได้ก็ ที่ไหนมานำเบิ่งเขาว่ารอดบ่รอด
เออตัง ตังอย่าไปเห็ดน้องเด้อนะตังถอยเลย ตังถอยถอยถอยอย่าไปเห็ดน้องตัง ถอยถอย แม่เขาตีได้ เจ้าบ่ได้เจ้าบ่ได้เอิ้นหน่วยกู้ภัยเตะ ดูชายเพิ่มนะคะกลัว ถอยเลยตังถอยถอยเสียงลุงสมพรหัวเราะ เพิ่นว่ารถขวมหมู่นั่นค่ะเพิ่นเพิ่นสัมผัสรถขวมหมู่นั่น ดูชายเพิ่มนะคะจะจะสู้ ตังตังถอยมาเลยตังอย่าไปไก่น้องเด้อ นี่ตาหำเมื่อวานเนาะค่ะเขาหักเมียเขาหักหลายหลายไข่เมียเขานั่งทั้งหนา คนถ้าคนใดหักเมียนี่เขาจะให้นั่งทั้งหนาแม่นบ่
แมน
หน่วยกล้าตาย เขาเป็นอย่างใดหน่วยกล้าตาย
เขาบอกว่า นั่งก็ได้ภรรยาไม่ต้องกลัวประกันชั้นหนึ่ง
เออให้นั่งหน้า ให้
ประกันชั้นหนึ่ง
ให้ให้เมียเป็นช้างเท้าหน้าใช่ไหมนั่งหนาเลย
เมียกระโดดลงแต่แต่กิโลแรกพี่น้องเอ้ย
ใครว่าไปนอกเจ้าดอกนะ พูดถึงรถนะคะรถ
แต่รถนี้น่าใช้มันเป็นรถแบบ ครอบครัวไปสิบคนยี่สิบคนได้
นะอู้ข่อยก็อยากได้อยู่ติละเนาะก็สิขี่ดี
สิบคนเนี่ยสบาย ขี่ดีขี่ดีเออไม่เรายังไม่ชิน
อ๋อ
ยังไม่ชิน แต่วันนั้นมันมีหลุมลงหลุม
ลงหลุมขวมเลย
ลงหลุมรอจมไปข้างหนึ่ง
อ่า
พอจมปุ๊บเราก็หันดูดูลุงพรอ้าวลุงพรหายไปไหนวะ
อ่ะลูกพ่อใหญ่สมพรตกเลยนะ
เออกระดังเนี่ยนั่งพับเพียบสิเนาะนั่งตะแคงเนาะคือผู้หญิงเนาะ
เออ
โอ้ยไปนั่งสิเนาะกองย่อยมัน
รักเมีย ให้เมียนางหนาแม่นแม่นค่ะเพิ่นหักเมียเพิ่นให้เมียนางหนา แม่ขายบ่นางเด้อแม่ขายนางหลัง แต่รถจังอื่นเอาอยู่อันนี้หน่วยหน่วยกล้าตายนางหนา
เอารถดีๆนะเวลาเคลื่อนย้ายส่งใส่ของใส่ยางดี เฮ็ดได้สวยมากทำได้สวยมาก
อืม
ของไอ้ไอ้ขึ้นมาคลาสสิกแบบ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 นึงนะ
ฮะ
รถสมัยสมัยแต่ก่อนจะเป็นรถแบบอาติมยังสินะ
โอ้นี่นะอันนี้เขาเขาประยุกต์มากตินี่ให้จังเลย
ประยุกต์ประยุกต์มาใหม่
อ๋อ
ดีมันดีนึงคือว่ามีมีเกียร์ถอยนำ
โอ้ถอยหลังได้
แม่นเฮา
แต่เมื่อใส่เขาบ่มีถอยด้วยเนาะ
เฮาสิไปว่าไปบ้านเขาเสร็จบ่ เอาปุ๋ยอย่างสิไปไปให้ไปหน้าได้สบายเลย
อืม
ดีดีดีออกมาดีอยู่ มีเงินพอเสื่อยอยู่
พอซื้อไว้อยู่ติเพิ่นซื้อแพงปานใดล่ะ
บ่ฮู้กัน เขามาให้ตัว เอฟ ซี มาให้
ติ
เขาไปเล่าไปบ้านปุ๋ยสิเนี่ยสี่ห้ากระสอบสินะเข้าไปเลย
เดี๋ยวจ้ะ เอ้ยมันเวียนบ่ล่ะไปหน้าได้บ่ขยันมัน
ได้ ไม่สิบ่ได้
ขยันมันสิบุกบุกโล่มบ่ได้โอ้จอดข้างถนนแล้วก็แบกเอา
บ่เขาจอดข้างถนน เออแมน
<laughs> เขาบ่ฮอดหน้าดอกซั่นแต่ว่าจอดจัง
สมมติที่เขาอยู่ไกลกันบ่กิโลนึงสิบ่เขาก็จอดไปถนนเขาก็แบกไป
เอ อ เออเฮาก็แบกไปกิโล <laughs> โอ้
ถ้ามีถนนก็ไปได้
ยบ่คือบ่คือซั่นถ้าจะเอาไปหว่านปุ๋ยนั่นดูชายเพิ่มนะคะมามาฟังพ่อฝอย
อะไรลูกพ่อมันเนี่ยโง่นะเว้ย
เอ้ย
พ่อมันเนี่ยโง่
ดูคุณนายคุณนายอย่าไปเห่าน้องเด้อน้องย่านเด้อนั่น วันนี้ฮ่องกงเป็นวันไหว้พระจันทร์ ลาละถอยออกมา ไปแล้วไปหาแม่แล้วกลัวมีตังค์นะคะใช้เพิ่ม ตังค์เอ้ยอย่าเขาไปไก่น้องเด้อ ก็ดีนะคะรถอย่าง ที่บ้านพี่บัว มีมีเกียร์เกียร์ถอยน้ำค่ะก็ดีอยู่ค่ะ นายมรู้ รู้ลึกรู้จริงเลยรอด <laughs> มาแล้วมาแล้วเห็นตังไหม
ก้าวแรกก็หายแล้วเราไปมึงก้าวแรกก็หายแล้ว เราเข้าไปมึงอยู่แต่ว่าก้าวแรกน่ะหันมาเราหายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย คุณนายนั่งเฝ้าน้อง บกล้ามาไกลแล้วยันคุณนาย วิวิ กินสายยางนี่ญาติกันกับแม่บง
ญาติญาติท่านแหละ นี่เลยสุดยอดเลย
ซ้ำนี่เนาะ เอามาพันตัวตัวเพิ่น
ตัวนี้เป็นเป็นสายพันธุ์นอนนอน
นี่นะ
แต่บ่คือนาโน นาโนครับไอ้นาโนสิเป็นคนแบบ บ่ค่อยนอน
อันนี้นอนเว้นดี นอนเอาเนื้อหนังเดี๋ยว
อืมตาปูปู
เมืองข้าวเดียวสิติมมา
ตาปูปูคือ
สามสี่เดือนแล้วทีนี้สี่เดือนยัง
สี่เดือนสี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนแล้ว
อืมไม่ได้มาตากินไหนเลยเอ๊ะจะเพิ่มไหม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ สวัสดีค่ะแม่ค่าย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เตี้ย ดูตั้งแต่ อุ้มบุญเด็กแก๊งเล็กๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ <laughs> บึง แนมน้องอย่าไปเฮาน้องเด้อน้องสิย่าน โอ้ทางนี้เพิ่งแปดโมงเช้า อันนี้บายแล้วสิบายแล้ว นั่นนั่นนั่นแม่เขา เออ เฮ้ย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 ว่าท่านอิ่มคุณว่าพอเอาน้ำมาให้กินเฝ้าเรียนมาเลย
กินน้ำอ่ะ ลุงพ่อว่าบอกว่า
ว่าจังไหน
ปอบสองวันที่วันที่สิบห้าไอ้สิบห้าค่ำแล้วออกปอบสองมาแล้วว่า
เอาเราคือหูแล้วเราเป็นอันแล้วอันนั้นกันสื่อสารกันหูเรื่องแต่จังว่า
โอ้โหแล้วว่าประมาณหาทุ่มนี่มันออกมาแล้วว่า
จะกะเว้าจนคือเนาะ
เจ้าเจ้ามึงน้ำเล่าบ่ให้สิมึงบ่
โอ้ยเป็นหยังก่อใจข่อยมาเบิ่งน้ำข่อยกระย่านเด้อ พ่อใหญ่สมพรกับอันนั้นเพิ่นหูจักกันแม่นบ่ เพิ่นนัดกันไว้แล้ว
ก้าวแรกเจ้าบ่ต้องย่านให้เราเข้าไป
อ๋อ
ก้าวที่สองอะไรเจ้าหันนะครับ ลุงพ่อหายแล้ว
เหลียตะข่อยเนาะ เหลียตะข่อยโอ้ย
ประกายมื้อนี้นะก็สิมาเอาไว้อันนั้นมาขอเลขนะ
โอ้ก็จะมาเอาเลข
แม่น
เอ้ย
บัดทีนี้ให้ตาให้ลุงสมพรนั่งสมาธิก่อนนะแล้วก็ให้ ว่าหันก็เป็นคนแบบนั่งจอบเบิ้งนะว่าสิเป็นจังไหนนะ
บ่ไปน้ำดอกบ่ไปน้ำดอกสิได้แล่น
ก็ไปข่อยก็บ่ไปดอกเด้อข่อยก็ย่านคือกัน ข่อยย่านเพิ่นไปอยู่น้ำข่อยย่านเพิ่นไปก่อนข่อยนั่น
บ่แม่นเอ็มพี่บอกว่าให้ขอเลขก่อนขอเลขนะว่าสิมาขอเลขมื้อนี้ ลุงสมพรลุงสมพรบอกว่าจังไหนขนาดเด็กน้อยยังบ่ทันได้หูเลข
เดี๋ยวแม่ค่ายก็ขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าฝนมาแล้ว ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ